ครับวันนี้เรามาชมอีกหนึ่งลำครับเรือดังในจังหวัดหนองคายในสมัยก่อนสมัยอดีต ในนามเรือเทพมงคลทองของพี่น้องชาวเทศบาลตำบลเวียงคุก อำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย นะครับตัวเรือลำนี้เป็นของตัวเรือของช่างเผาทำสาวใหม่ ตัวเรือเดิมเป็นของช่างปัญญาสปปลาว นะครับ ช่างเผาทำสาวใหม่ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เป็นลำแรกนะครับของช่างเผาลำนี้เป็นตัวเรือไม้สัก อ่าเป็นเป็นตัวเรือไม้สักผสมไม้ตะเคียนแต่ส่วนมากจะเป็นจะเป็นไม้ตะเคียนซะส่วนมาก นะครับเสียบให้ยาวยืดยาวกว่าเดิม ความหนาของเรือก็เหมือนกันเลยครับสามช่าง ช่างเผาปีนั้นแกมาทำสามลำเหมือนกันทั้งสามลำ ไม่วิ่งเหมือนกันทั้งสามลำช่างอย่าว่าอะไรผมนะ <laughs> อันนี้คือผมมารีวิวเรือนะครับหลังจากทำเสร็จแล้วสามลำไม่ได้ลงน้ำสักลำ ไม่ว่าจะเป็นเทพวิจิตรไม่ว่าจะเป็นเทพมงคลทองแล้วก็เทพนพรัตน์นาวานะครับซึ่งตัวเรือมีค่อนข้างที่จะหนา ถ้าไปสู้กับเรือช่างออส โคดลินนะครับช่างตีเนี่ยสู้ยากครับแต่ถ้าลงประเภทเรือขุดเสียบ นี่ ได้ลงแน่นอนแต่ถ้าไปลงประเภทโอเพ่นทั่วไปนี่โอกาสที่จะลงยากครับ เพราะว่าตัวเรือมีความหนาตัวเรือมีความใหญ่ แล้วก็อีกอย่าง อีกอย่างเป็นเรือวัด นะครับเทพมงคลทองนี่เป็นเรือวัด มีความหนาครับด้านใน ไม่ว่าจะเป็นกระทงนั่งไม่ว่าจะเป็นกระดูกงู น่าจะเอาสแลนคุมไว้ กระดูกงูนี่ครับกระดูกงู ตัวนี้เขาเรียกกระดูกงู มีกระดูกงูเป็นหวายนี่โบราณจริงลำนี้ <laughs> โบราณจริงๆครับลำนี้ยังเป็นหวายถ้าเป็นสมัยนี้เป็นสลิง เป็นสลิงความยาวประมาณ สามสิบเมตรถ้าเป็นสมัยนี้ถ้าเป็นสมัยก่อนก็อ่าถ้าเป็นสมัยก่อนประมาณสามสิบเมตรถ้าเป็นสมัยนี้ก็จะยาวขึ้น ประมาณสามสิบสองเมตรถึงสามสิบสี่เมตร โดยประมาณเป็นเรือ ยาวโบราณ ประเภทขุดเสียบ แต่ถ้าชาวบ้านปีฤดูกาลปีถัดไปถ้าชาวบ้านร่วมแรงร่วมใจกันเอาลงน้ำ ก็ต้องไปทำซาวใหม่สักรอบหนึ่ง ไปเลยไปภาคกลางเลย แนะนำนะครับอย่าเอาช่างมาทำที่บ้านนะครับไม่ว่าจะเป็นช่างไหนก็ช่างแนะนำให้เอาไปที่อู่ที่เดียวจบเลย ครับอีกหนึ่งลำครับครบแล้ว อีกหนึ่งลำครับฝากติดตามนะครับในข่าวต่อไปว่าจะลงสนามไหนลงน้ำไหนนะครับฝากกดติดตามทางช่อง YouTube TikTok Facebook ช่างเอหมอผีจะมาอัปเดตเรือทุกลำในจังหวัดหนองคายให้ได้ชมกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ